โอเคนะครับ เดี๋ยวขึ้นรถสไลด์นะครับวันนี้ ครับจังหวัดหนองคายนะครับ สีเอฟเฟกนะครับ ก็เจ้าของรถนี่ตามโลโก้ข้างบนสอพิสมัยนะครับ ครับก็ฝากผลงานด้วยนะครับ ก็ลูกค้าจังหวัดหนองคาย แหมไม่มีแดดเลยนะครับ2 วันแล้วไม่ได้เก็บรูปสวยๆไว้เลยนะครับทีนี้ นี่นะครับนี่ขนาดแสงน้อยนะครับ ดูสี นี่กี่ชั่วโมงกว่าจะถึงหนองคาย
น่า500กว่าโลน่าจะ8อะพี่เจมส์
อ๋อ500 กว่าโล
เกียร์หนึ่งไว้นะ เฮ้ยแล้วถังเราขึ้นไหนอะ
สั่นไม่เคยสั่นแต่บีบแต่ฮะ
ถังเราไปยัง
ยังไม่เอาขึ้นเขาบอกเดี๋ยวเขาขึ้นรถก่อนไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหน
บังฝุ่น
เดี๋ยวเผื่อไว้ข้างตรงข้างๆเนี่ย เดี๋ยวขอส่งเบอร์เข้ามาด้วยนะ ไอ้ถังน่ะแต่ต้องโทรบอกเขาก่อน
วันนี้วันจันทร์ 26 กันยานะครับ ถึงวันกี่โมงไปเนี่ยดูละ
ตีไปประมาณสัก9 ชั่วโมง
9 ชั่วโมงใช่ไหม
ครับผม
9 ชั่วโมงจากฉะเชิงเทรานะครับ จากที่อู่ ไปจังหวัดหนองคาย ครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ ก็ นี่ 9 ชั่วโมง โอ้โหนี่กี่โมงไม่รู้กว่าจะถึง วันจันทร์ 26 กันยา นี่นะครับ ฝากให้ชมผลงานกันด้วย มากับฝนเลยนะครับ2 วันติดคันนี้ ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณลูกค้าจังหวัดหนองคายนะครับ ที่มานะครับสนใจ เลือกใช้รถอู่สงวนศักดิ์นะครับ มาไกลนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจ อันนี้ก็เป็นกระเช้าผลไม้ของฝากนะครับ กล้วยไม้พวงมาลัยเรามีให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับก็ นะครับขอให้ถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวเราก็แจ้งกันไว้ในเพจอีกทีนะครับ โอเคนะครับ